รู้หรือไม่ว่าพระเจ้าแตงหวานอะจริง ๆ แล้วอยู่ในพงศาวดารของกัมพูชา หรือว่าเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่า หรือเป็นแค่นิทานเรื่องหนึ่งเท่านั้นในกัมพูชา ก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องนี้เราศึกษาพระเจ้าแตงหวานอะมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเออพระเจ้าแตงหวานเนี่ยเขามีตัวตนหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่าสืบต่อกันมาเท่านั้นเองนะปรากฏว่าพระเจ้าแตงหวานอะเขาว่ากันว่านะเป็นแค่ตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ไม่มีเอกสารใด ๆ ยืนยันเลย มีจารึกไว้ว่าจริง ๆ แล้วพระเจ้าแตงหวานอ่ะมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า แล้วทีนี้พระเจ้าแตงหวานที่เราได้ยินกันก็มีหลายๆ part ออกมาเนาะบาง part ก็เออดูแล้วมันก็ทำให้ปลุกใจทำให้คนไทยเรารักชาติ หรือว่าบาง part เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละแบบอ่ะก็แล้วแต่ใครจะนำเสนอเป็นแบบไหนเนาะแต่วันนี้เราอยากจะมาเล่าเรื่องของพระเจ้าแตงหวานในเชิงแบบเอาเป็นนิทานแล้วกันนะเออเอาเป็นนิทานแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วพระเจ้าแตงหวานไม่ได้จารึกอะไรไว้เลย ไม่ได้มีตำราหรือว่าไม่มีเอกสารใดๆยืนยันว่าพระเจ้าแตงหวานคนนี้มีตัวตนจริง ๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของพระเจ้าแตงหวานให้ฟังใน part ของเรานะฟังแล้วก็อย่ามาว่ากันนะเออให้ฟังถือว่าเป็นอีก part หนึ่งนะแต่ถ้ายังไงถ้ามีโอกาสก็จะเล่า part ต่อไปแหละวันนี้เรามาฟัง part นี้กันก่อนนะจ๊ะเราจะพาทุกคนย้อนไปปีพศแปดร้อยตอนนั้นนะมีฤาษีอยู่ตนหนึ่งฤาษีตัวนี้ศึกษาจนแกร่งกล้าและจนแบบเบื่อทางธรรมแล้วอ่ะจนแบบอิ่ม